ทุกวันนี้นะครับเราก็จะพบกับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้ค่อนข้างจะเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์หรือเกิดจากภัยธรรมชาติ ไม่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเรื่องของการเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ หรือในเรื่องของเศรษฐกิจในวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง รวมทั้งปัจจุบันนี้ซึ่งเราพบประสบปัญหาใหญ่ในเรื่องของการเกิดโรคระบาดโควิด -19 ซึ่งกระทบต่อผลการดำเนินการขององค์กรเป็นจำนวนมาก สิ่งหนึ่งซึ่งเราควรจะต้องเตรียมรับมือและก็เผชิญกับมัน คือการจะทำอย่างไรให้องค์กรเนี่ยสามารถจะเป็นองค์กรที่เป็น Resilient Organization สามารถรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อการหยุดชะงักขององค์กร เพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ปกป้องภาพลักษณ์ขององค์กร ปกป้องชื่อเสียงขององค์กร รวมทั้งส่งเสริมให้มีกิจกรรมที่เกิดคุณค่าให้กับองค์กรเกิดขึ้น การดำเนินการที่ใช้กันในปัจจุบันและเป็นที่ใช้กันจำนวนมากก็คือการนำระบบการจัดการ ระบบบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจมาประยุกต์ใช้ในองค์กร ซึ่งองค์กรหลาย ๆ องค์กรได้มีการประยุกต์ใช้แล้วนะครับเมื่อเกิดวิกฤตการณ์น้ำท่วม มีหลาย ๆ องค์กรที่มีการจัดตั้ง Second Site เพื่อรองรับต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และก็สามารถจะดำเนินการได้ รวมทั้งหลาย ๆ องค์กรเมื่อเกิดวิกฤตการณ์ในการที่จะส่งวัตถุดิบ เช่นตัวน้ำมันโจก๊าซจากแหล่งก๊าซธรรมชาติ ก็จะใช้วิธีเตรียมการในการที่จะหาซัพพลายเออร์ในแหล่งอื่นครับในส่วนของ MASCI เองเนี่ยเราก็มีการนำตัวระบบบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ BCM มาใช้นะครับโดยใช้หลักการของ 2A 2P 2R 2A ประกอบด้วย Anticipation และ Assessment ตัว 2P จะประกอบด้วย Prevention และ Preparation ส่วนตัว 2R ก็คือ Response และ Recovery นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มีการจัดตั้งคณะทำงาน BCM ขึ้นมา เพื่อคาดการณ์สถานการณ์ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ แล้วก็มีการจำลองสถานการณ์ แล้วก็จัดเตรียมในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานั้น รวมทั้งการที่จะเตรียมการรับมือถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆ และเมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วเราจะตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นอย่างไร รวมทั้งสุดท้ายก็คือเราจะ recovery อย่างไรเกิดขึ้นนะครับ ถ้าสถานการณ์เกิดความรุนแรงขึ้น เราคาดว่าเราไม่สามารถที่จะไปดำเนินการลักษณะที่ on-site ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจประเมินหรือการฝึกอบรมได้ ดังนั้นเราจึงได้วางแผนนะครับในการจัดเตรียมใช้วิธีการตรวจประเมินออนไลน์แทน โดยจัดเตรียมเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจประเมินระยะทางไกล เตรียมระบบ IT ให้มีความพร้อมในการที่จะใช้ ดังนั้นนะครับเมื่อมันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเนี่ยเราก็สามารถจะประยุกต์ใช้ตรงนี้เกิดขึ้นมาได้ การตรวจประเมินระยะไกลเนี่ยโดยภาวะปกติเนี่ยเราไม่สามารถจะดำเนินการได้ทั้งตลอดทั้งการตรวจประเมิน เพราะจะทำให้การรับรองเนี่ยมันไม่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีการประสานกับหน่วยรับรองระบบงาน เพื่อที่จะให้มีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ ให้เราสามารถที่จะตรวจประเมินระยะไกลในช่วงที่เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นได้ รวมทั้งการที่จะสื่อสารไปยังกับผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นลูกค้าของเราอยู่เนี่ยว่าการตรวจประเมินเนี่ยสามารถจะดำเนินการลักษณะที่ออนไลน์ได้ด้วยวิธีไหนบ้าง และก็ทำคู่มือเนี่ยแจกจ่ายไปยังกับผู้ประกอบการนะครับทางเราก็สามารถจะปรับเปลี่ยนตรวจประเมินระบบจาก onsite เนี่ยมาเป็นออนไลน์ได้นะครับแล้วก็เป็นไปด้วยความราบรื่น ถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคบ้างเนี่ยแต่ก็ไม่ถึงกับทำให้การดำเนินการหรือให้บริการเนี่ยหยุดชะงักนะครับสามารถที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติหรือสถานการณ์ฉุกเฉินก็ดีนะครับในส่วนที่เรื่องของการ prevention กับตัวพนักงานเราเองเนี่ยเราก็ให้มีการดำเนินการ work from home สลับกับการทำงานที่สายงานที่สถาบันนะครับหรือบางครั้งก็จะ work from home ทั้งหมดนะครับแต่เราก็มีการระบบ IT ที่จะรองรับในการที่จะทำลักษณะของการ work from home นั้นอยู่แล้วนะครับรวมทั้งการที่กระตุ้นให้พนักงานรับการฉีดวัคซีน เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นภายในองค์กรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ระบบของ BCM เนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เราทุกคนต้องตระหนักแล้วนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหาทางรับมือกับภัยพิบัติต่างๆ ที่เกิดขึ้น เราทุกคนคงจะต้องร่วมมือกันป้องกัน และดำเนินการในการลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติต่างๆ เหล่านี้ การดำเนินการเราจะต้องคำนึงถึงการลงทุนที่ลงไปเทียบกับผลประโยชน์ที่ได้รับ หรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ว่าสิ่งใดจะเกิดให้เกิดผลกระทบ หรือเสียประโยชน์น้อยที่สุด เพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สามารถจะส่งมอบสินค้าและบริการได้อย่างตรงเวลา รวมทั้งการปกป้องชื่อเสียงขององค์กร ดังนั้นถ้าเรานำระบบบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ มาประยุกต์ใช้ มีการวางแผนและดำเนินการตามแผน ก็จะทำให้เราสามารถที่จะส่งมอบสินค้าและบริการได้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อที่จะทำให้องค์กรสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ